สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบางเมืองที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมนายประสิทธิ์เจตทรงธรรมผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลบางเมืองเบอร์3นะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ มาดูคลองมหาวงศ์นะครับคลองมหาวงศ์นั้นนะครับจะ สิ้นสุดที่คลองสำโรงนะครับต้นคลองนะครับต้นคลองมหาวงศ์นะครับที่บรรจบกับคลองสำโรงนั้นพ่อแม่พี่น้องจะเห็นว่าไม่มีประตูระบายน้ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝนตกน้ำท่วมนะฮะในชุมชนของเรานะฮะ การระบายน้ำออกสู่คลองสำโรงนั้นก็จะเจอประสบปัญหานะครับไม่สามารถระบายน้ำจากชุมชนของเราลงคลองสำโรงได้นะครับถ้าคณะก้าวหน้าบางเมืองนะครับมีโอกาสเข้าไปบริหารจัดการเทศบาลเราจะสร้างประตูระบายน้ำนะครับจุดนี้นะครับคลอง ตรงนี้นะครับ ทิศตะวันตกนั้นติดกับบริษัทสยามร่วมกิจสหมิตรจำกัด ด้านทิศตะวันออกนะครับติดกับ ปาล์มไอแลนด์ ข้างๆห้างบิ๊กซีนี่แหละครับคือจุดที่เราจะสร้าง ประตูระบายน้ำและก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ เวลาฝนตกนะครับคลองมหาวงศ์ที่รับน้ำจากในชุมชนนั้นนะครับน้ำก็จะไหลลงสู่ คลองมหาวงศ์ นะครับเมื่อน้ำขึ้นถึงระดับจุดหนึ่งนะครับเครื่องสูบน้ำอัตโนมัตินี้ก็จะปั๊มน้ำลงคลองสำโรงต่อไปนะครับ น้ำจากชุมชนทั้งหมดก็จะไหลลงสู่คลองสำโรงจึงเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับชุมชน ในวิธีการที่ดีที่สุดครับ
หมดยุคซื้อเสียงขาย
ครอบครัวพร้อมเวลาพร้อมทีมงานพร้อม
มโหฬารไม่ได้ห่วงลูกหลาน เต็มที่เพราะว่าเงินภาษีของเหล่าชาวประชาดูไปก็ถอยหลังรู้ทุกทีจะเลือกกันแบบนี้หรือว่าจะเลือกก้าวหน้า ก้าว